สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญ American Silver Eagle นะครับน้ำหนัก1ออนซ์หรือ 31.1 กรัมนะครับตอนนี้ แล้ววิธีการดูว่ามันเหรียญจริงหรือแท้ครับให้พยายามสแกนนะครับเหรียญเข้าไป ซูมไปแล้วดูนะครับ โอเคดูโอเค ถ้าเป็นเหรียญปลอม มันจะมีออกไซด์สีเขียวๆ เพราะจะปนเปื้อนไปด้วยทองมันเขาผสมแร่ทองแดงกับเหล็กเนี่ย ครับเดี๋ยวซูมออกมาก่อน โอเค แล้ว อีกวิธีหนึ่งก็คือให้ใช้แม่เหล็กนะครับดูดติด อันนี้ผมจะดูอันนี้เหรียญปลอมนี่มันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ครับแต่เหรียญแท้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับถ้าซูมเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเหรียญตัวนี้ น้ำหนัก ตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับอันนี้เห็นไหมมันดูดติด แล้วราคาแลกเงินเนี่ยครับอยู่ที่กำละ 35.88 บาท ส่วนแร่ทองแดงเนี่ยอยู่ที่35 สตางค์ต่างกันทั้งหมด100 เท่าเพราะนั้น มันถึงคุ้มค่าในการปลอมแปลงครับ ก็เท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ